ป๋าครับ
อะไรเนี่ย
ขอโทษนะป๋า เออผมขอถามนิดสิครับ
ได้
ป๋ามีของดีอะไรอ่ะผู้หญิงคนนี้ถึงที่ติดป๋าขนาดเนี้ย
รู้แล้วจะบอกใครนะ
อุ้ยผมไม่บอกใครแล้วครับจะปิดให้สนิทเลยครับ
ป๋ามีน้ำมันพลาย
ฮะ น้ำมันพาย
<laughs>
อุ้ยดูสิเคลียร์คอ
ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ติดป๋าแกเลย
<laughs> ใช่รักกันมากเลยดู นี
อุ้ย โอ้โห
่ กูดูแล้วว่าแฟนเขาไม่อยู่กูดูแล้วว่าแฟนเขาไม่อยู่
สุดยอดเลยครับป๋าดูรถก่อนได้เลยนะครับ
อ้าว คุณอาคม
มาทำไม
โอ้ ฉันนี่นะรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังใช้อวิชชาเล่นของกับผู้หญิงอยู่อีกเหรอ อ่ะยืนแทนกูเลย นี่หัวเราะยิ่งใหญ่กูอีกนะพี่
อย่ามาพูดอย่างนี้ผู้หญิงเขาเลือกเอง
เฮ้ย
มีของ
ยังไม่หยุดอีกใช่ไหมอวิชชาของแก
อย่าทำอย่างนี้นะเว้ยอ้าว อย่าอย่ากูไม่ใช่อย่ากูไม่ใช่เออ
โอ้ เหี่ยวมากเลยเนี่ย
ดึงผ้าไปอะสิ ไม่ดึงตัวตนมันไปล่ะ
กลับไปอยู่กับพี่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะเว้ย
ทำไม ไม่ไม่เป็นไรเป็นไรพี่บีบคนนี้ พี่บีบแล้วค่อม
อ้าวไม่ได้นัดกันเหรอ ไม่ได้นัดกันเหรอ
จะกลับไปอยู่กับพี่ไหม
พี่เป็นใคร
อ๋อแกใช้ของกับน้อง
ใช่
จนเขาจำฉันไม่ได้
กูเพิ่มเติมทุกอย่าง มีใครกล้าทำเหมือนกูไหม
ใจถึงมาก ใจถึงมาก
เฮ้ย
ลอยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา
ตะคิวจะจับแล้วพอก่อนเออ มึงคิดว่าคนกูจะกลัวมึงเหรอฮะ มึงต้องเจอกับอาจารย์กู เปรี้ยอยู่ไหนอะมาช่วยทีเอา
เฮ้ยอย่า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 ทำของกันเลยครับโอ้ยอย่าทำของกันในนี้นะครับผมขอร้องเออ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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย สัญญาณ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยกแขนขึ้นมา ยกแขนขึ้นมา เฮ้ย
โอ้ยเอาลงทีเอาลงทีเอาแขนลงทีกูจะตายอยู่แล้ว
ตายทำไม
เหม็นจักรเลย
เฮ้ย
ขอตัว
เฮ้ย
ขอตัว
เฮ้ย มือขึ้นมา
เฮ้ย
มือ เอามือขึ้นมา
เอาละ
แล้วขึ้นแล้วอะ
ขอบิดมายืนที่ถนัด
ไอ้นุ้ย
ต่างคนต่างมีของเฮ้ยต่างคนต่างมีของเฮ้ย
ฮะ
เออ พี่ผมไม่รู้
กูทำอะไรให้มึง ทำอะไรให้มึง
เขาบังคับผม
ไอ้นี่ร้องของ
เขาบังคับผม
เห็นกูเป็นลูกศิษย์นึกว่าไม่แน่เหรอ
จะกลับหรือไม่กลับ
เฮ้ย
เป็นไรอะเป็นไร
ฮะ
เป็นไรหมดเลยอะ
เล่นเป็นเพื่อนไง